โอเคครับกราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมครับ พบกับ ช่องนอน Channel ครับวันนี้ก็จะมาถ่ายให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเดินไปที่ ตึกเจ็ดนะทุกคนไปเรียนบัญชี สองคาบ โยกหันมาโยก นี่ครับนี่ก็คือเพื่อนผมนะกลุ่มผมนะครับนี่ครับ เปิดครับหันมาหน่อยครับ เปิดเปิด
เอาพี่
นี่ครับ กลุ่มผมครับตอนนี้ก็กำลังเดินไปอาคารเจ็ดกันนะครับ <coughs> โรงเรียนนี้เดินเรียนนะทุกคน กล้องอาจจะสั่นหน่อยนะทุกคนมือผมไม่นิ่ง เนี่ยเพื่อนผมเดินอยู่ข้างหน้ากันหมดเลย มีข้างหลังด้วยนะทุกคน ก็จะกลับมาทำทุก คลิปให้ทุกคนดูครับ นี่ก็จะขึ้นบันไดครับไม่มีลิฟต์ เดินเรียนครับ คนอาจจะเยอะหน่อย นี่ก็จะถึงแล้วนะทุกคน ห้องเรียนของเรา ขอถอดรองเท้าก่อนนะครับ นี่บรรยากาศ บรรยากาศโรงเรียนผมนะ นี่ก็คือห้องนะ ห้องที่ผมจะเรียนนี่ครับ นี่ครับผมจะให้ดูเพื่อนที่ปั่นผมที่สุดนะครับ นี่ครับไอ้สองตัวนี้ครับที่ปั่นผมที่สุดนี่ คุณชื่ออะไรครับคุณชื่ออะไร คุณชื่ออะไรครับ คุณชื่ออะไรครับ ยกคุณชื่ออะไรครับ
ชื่อไม่รู้ครับ
นี่ครับไอ้สองตัวนี้ครับที่ป่วนผมนะทุกคน นี่ครับนี่ก็คือเพื่อนในห้องนะทุกคน
ทุกงานเนาะ
นี่ก็คือเพื่อนในห้องนะครับ กำลังเดินขึ้นมานะ นี่ก็คือครูสอนนะ
อันนี้ครับไม่ใส่เข็มขัดมาครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับโชว์ครับแต่งตัวไม่เรียบร้อยครับ
เฮ้ยซิปไม่หลุดหนอนซิปหลุดไม่หลุด
ไหน
รอมังกรโผล่ด้วย
เย้เอ้ยหล่อเลยอ่ะเดี๋ยวหายกล้องหากล้องเออ
มังกรหรืองูดี เออ
นี่ครับมาถึงครูก็สั่งงานเลยนะครับ
ไม่จะไปเพลงอะไรของมัน
เดี๋ยวเราเพื่อนผมมาอีกคนหนึ่งก่อน ก็ตอนนี้โดนครูใช้ครับให้ไปเอาสมุดครับ นี่มากับเพื่อนครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะทุกคน ก็น่าจะมีสามชั้นนะทุกคน ก็อาจจะสั่นๆหน่อยทุกคน นี่ครับ ก็เดินลงมาข้างล่างครับ นี่ครับ เอาสมุดมาให้ครูนะ เข้ามาเอาสมุดตัวเองด้วย นี่ครับ ถึงแล้วทุกคน ครูใช้ทุกคนมากเลยครับ
อ่านี่ไงห้องเรา
นี่ครับ ห้องเก้าผมครับ วันนี้ผมจะมาถ่ายคอนเทนต์แบบว่าอยู่กับเพื่อนให้ดูครับ เลโก้ทุกคนขึ้นไปข้างบนต่อครับ ชั้นสามครับ เอ้ย ชั้นสอง ชั้นสอง ก็นี่ครับบันไดครับ เดินเดินก็ทรมานหน่อยครับ แล้วก็ต้องเดินต่อไปอีกนะครับทุกคน ห้องอยู่ข้างหน้าครับทุกคน อยู่ตรงนั้นครับ ก็จะถึงห้องครับ ก็ดูยาวๆครับ นี่ครับมาถึงห้องอะไรทุกคน อย่างเหนื่อยครับ อย่างเหนื่อย นี่ครับบรรยากาศในห้องครับ ในห้องเลย อันนี้ก็ยังมาไม่หมดครับเหลือพวกผู้ชายครับ กลุ่มพวกผู้ชาย ก็เสียงอาจจะพูดเบาหน่อยครับพอดีว่าไม่สบายครับ เดี๋ยวรอเพื่อนสนิทผมมาก่อนนะครับ นี่ครับกระเป๋าเรียนผมครับนี่ กระเป๋าเรียนก็ไม่มีอะไรมากครับ ครับ ก็จะเสียงดังหน่อยครับ ห้องนี้ดื้อครับ ดื้อหกทับเก้าครับ ดื้อครับ แต่ก็ตั้งใจเรียนกันทุกคนครับ บรรยากาศประมาณนี้ครับ ไม่รู้จะถ่ายให้ดูครับ ทำไมพวกคุณไม่ไปกับผมครับ อยากจะรู้จังครับทำไมพวกคุณไม่ไปกับผมฮะ
มันมาอีกแล้วอ่ะ ฮะ
ทำไมพวกพวกคุณไม่ไปกับผมครับ ผมอยาก
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ผมขี้เกียจครับผมเล่นเกมอยู่ครับ
โอ้โห นี่ครับคนติดเกมครับ เพื่อนแสนผมยังไม่ขึ้นมาเลยครับ
อยากบอกเธอว่า
เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศเรียนให้ดูนะครับเดี๋ยวผมขอตั้งกล้องก่อนนะครับ นี่ครับเดี๋ยว รอตารางรอก่อนนะครับทุกคนก็ จดใส่สมุดนะทุกคน เดี๋ยวขอทำงานที่ครูก็สั่งนะครับตีตีตารางครับ ไม่รู้จะมองเห็นไหมทุกคนเนี่ยถ้า ก็เมื่อกี้มันตัดไปเองอ่ะทุกคนแต่ผมก็จะพยายาม ต่อคลิปให้ได้นะ นี่ครับ ก็มาครบกันทุกคนนี่เพื่อน เพื่อนเลิฟผมครับด่าทุกวันครับนี่ครับ ด่ามัน ก็รักมันนะทุกคน ให้ผมเลี้ยงข้าวทั้งเทอมอ่ะเลี้ยงน้ำด้วย ครับ นี่ครับ ก็จะทำงานนะครับ นี่เดี๋ยวผมเอา ไอ้นี่ก่อน กระเป๋าครับนี่ เด็กเรียนครับเด็กเรียนทุกคน นี่ครับ พอดีกล้องมันตั้งไม่ได้ทุกคน
เออกูทำอันนี้เสร็จแล้ว
นี่ ดู นี่ครับ ก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับก็เรียนสองคาบนะทุกคนเดี๋ยวผมจะพยายามตัด ต่อคลิปให้เท่าเอให้ต่อกันนะทุกคน นี่ บรรยากาศประมาณนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับช่องหนอน Channel ด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ สองพัน กว่าคนแล้วทุกคน ก็ หลังจากตอนนี้ก็เป็นต้นไปนะครับผมว่าจะกลับมาทำคลิปให้ทุกคนดูกับเพื่อนๆนะครับ ลาไปด้วยเพื่อนรักผมครับนี่ ขอบคุณครับ